ทำไมเราต้องเชื่อฟังกฎหมาย คำถามนี้ดูเหมือนง่าย ๆ นะครับ แต่จริง ๆ แล้วเป็นหนึ่งในคำถามที่ใหญ่และเก่าแก่ที่สุดของปรัชญาการเมืองเลยก็ว่าได้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ กับแนวคิดที่เรียกว่า พันธะทางการเมือง เคยรู้สึกขัดใจแบบนี้กันไหมครับ ตอนขับรถอยู่ดึกๆ ตีสามถนนโล่งมาก ไม่มีรถสักคัน แต่ก็ต้องจอดติดไฟแดง หรือตอนที่ต้องจ่ายภาษี เราก็อดคิดไม่ได้ว่าเงินของเรากำลังจะถูกใช้โดยรัฐบาลที่เราอาจจะไม่ได้สนับสนุนไอ้ความรู้สึกว่า แล้วทำไมเราต้องทำตามด้วยล่ะ นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้ ความรู้สึกขัดใจเหล่านั้นแหละครับ ที่นำเรามาสู่แก่นของเรื่องนี้ ที่มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่าพันธะทางการเมือง พูดง่ายๆก็คือมันเป็นเหมือนหน้าที่ทางศีลธรรมที่ผูกมัดเราในฐานะพลเมือง ให้ต้องเชื่อฟังกฎหมายของรัฐตัวเองเอาละครับ ทีนี้เราจะพาย้อนเวลากลับไปไกลเลย ไปดูว่านักคิดในยุคแรก ๆ เขาให้คำตอบกับเรื่องนี้ไว้อย่างไรกันบ้าง เราจะเริ่มกันที่กรีกโบราณเลยครับ ที่นั่นมีเรื่องเล่าที่เป็นเหมือนต้นแบบของความขัดแย้งนี้เลย อยู่ในบทละครโศกนาฏกรรมที่โด่งดังมากๆเรื่องหนึ่ง คือในเรื่องแอนติโกเน่เนี่ยนะครับ ตัวเอกของเรื่องต้องเจอกับทางเลือกที่บีบคั้นหัวใจสุดๆ คือต้องเลือกระหว่างอำนาจสองอย่างที่มันไปด้วยกันไม่ได้เลย ทางหนึ่งคือกฎของสวรรค์ที่สั่งให้เธอต้องทำพิธีศพให้พี่ชายตัวเองอย่างสมเกียรติ แต่อีกทางหนึ่งคือกฎของราชาครีออนที่ออกคำสั่งเด็ดขาดเลยว่า ห้ามใครฝังศพพี่ชายคนนี้เด็ดขาด เพราะถือว่าเป็นคนทรยศต่อแผ่นดิน นี่คือการชนกันแบบจังๆเลยครับ ระหว่างกฎของเทพเจ้า กับกฎของมนุษย์ และคำพูดของแอนติโกเนก็แสดงจุดยืนของเธอได้ชัดเจนมากเลยครับ ว่าสำหรับเธอแล้วการไม่เชื่อฟังกฎของราชาในครั้งนี้ มันไม่ใช่แค่การดื้อรั้น แต่มันคือการทำตามหน้าที่ทางศีลธรรม ที่มันยิ่งใหญ่และอยู่สูงกว่ากฎหมายที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเสียอีก เอาละครับ จากคำตอบของแอนติโกเน่ที่เลือกท้าทายอำนาจรัฐ ทีนี้เรามาดูอีกมุมมองหนึ่ง ที่เรียกได้ว่าตรงกันข้ามแบบสุดขั้วไปเลย จากนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งเอเธนส์โซกราติส เรื่องของโซกราตีสนี่มันพีคมากครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เขาถูกตัดสินประหารชีวิตอย่างไม่เป็นธรรม เพื่อนๆก็อุตส่าห์วางแผนให้หลบหนีไว้เรียบร้อยแล้ว แต่โซกราติสกลับปฏิเสธ และบอกว่าเขาจะไม่หนี คำถามคือทำไม ทำไมคนอย่างโซกราติสถึงเลือกที่จะยอมตายดีกว่าการฝ่าฝืนกฎหมาย คำตอบของเขานี่แหละครับ ที่กลายเป็นรากฐานที่สำคัญมากๆของปรัชญาการเมืองตะวันตกเลย เหตุผลของโซกราติสเนี่ยมันลึกซึ้งมากเลยครับ เขาเปรียบรัฐเหมือนกับพ่อแม่ เขาบอกว่ารัฐเป็นผู้ให้กำเนิดเขา ผ่านกฎหมายการแต่งงานของพ่อแม่ รัฐเป็นผู้ให้การศึกษา ให้ความรู้ เลี้ยงดูเขามาทั้งชีวิต ดังนั้นการแหกกฎหมายแล้วหนีไป มันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่ลูกคนหนึ่ง หันกลับมาทำร้ายพ่อแม่ของตัวเองเลย และหลักการที่สำคัญที่สุดของเขาก็คือ เราไม่ควรตอบแทนความอยุติธรรม ด้วยการทำสิ่งที่ไม่ยุติธรรมกลับไป คนต่อมาก็คือลูกศิษย์เอกของโซกราติสเองครับ เพลโต ซึ่งเขาก็ได้นำเอาแนวคิดของอาจารย์มาขยายความต่อ จนกลายเป็นระบบปรัชญาที่ยิ่งใหญ่และซับซ้อนขึ้นไปอีก แนวคิดของเพลโตนี่น่าทึ่งมากครับ เขาบอกให้เราลองนึกภาพตามว่า รัฐที่ยุติธรรมเนี่ย มันก็เหมือนกับจิตวิญญาณของคนที่มีความยุติธรรม แค่เอามาขยายส่วนให้ใหญ่ขึ้นเท่านั้นเองครับ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสังคม มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อทุกๆ ส่วนประกอบของรัฐทำหน้าที่ของตัวเองอย่างถูกต้องและสมบูรณ์ที่สุด ทีนี้ลองมาดูตารางนี้กันครับ จะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย เพลโตบอกว่าในจิตวิญญาณของคนเราเนี่ยมันมี สาม ส่วนหลักๆ คือส่วนที่เป็นเหตุผล ความกล้า แล้วก็ความอยาก ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับ สาม ชนชั้นหลักในรัฐอุดมคติของเขาพอดีเลยครับ คือผู้ปกครองที่ใช้ปัญญา ผู้พิทักษ์ที่ใช้ความกล้าหาญ และผู้ผลิตที่ขับเคลื่อนด้วยความต้องการต่างๆ ดังนั้นพันธะทางการเมืองในมุมของเพลโตก็คือ การที่แต่ละคนทำหน้าที่ตามธรรมชาติของตัวเองให้ดีที่สุด เพื่อให้สังคมโดยรวมเกิดความสมดุลและความยุติธรรมขึ้นมาเอง มาถึงนักปราชญ์กรีกโบราณคนสุดท้ายที่เราจะคุยกันในวันนี้ครับ อริสโตเติลสำหรับเขาแล้วคำตอบของคำถามนี้ มันไม่ได้มาจากไหนไกลเลยครับ แต่มันอยู่ในธรรมชาติของความเป็นมนุษย์เรานี่เอง อริสโตเติลมีคำเรียกมนุษย์ที่โด่งดังมากครับ เขาเรียกเราว่า สัตว์การเมือง หรือซูนโพลิติกอน ความหมายก็คือ โดยธรรมชาติแล้วมนุษย์เราเกิดมาเพื่ออยู่ร่วมกันเป็นสังคม เป็นชุมชนการเมืองที่เขาเรียกว่าโพลิส การอยู่ตัวคนเดียวในป่ามันไม่ใช่ธรรมชาติที่แท้จริงของมนุษย์ เราจะใช้ชีวิตได้อย่างสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อเป็นส่วนหนึ่งของสังคมเท่านั้น แล้วตรงนี้แหละครับที่สำคัญมากเขาเปรียบเทียบได้เห็นภาพสุดๆเลย เขาบอกว่ารัฐเนี่ยมาก่อนตัวเรา ก็เหมือนกับที่ร่างกายของเราต้องมาก่อนมือหรือเท้า ลองคิดดูสิครับ มือที่ไม่ได้ติดอยู่กับร่างกาย มันจะมีความหมายอะไร มันทำอะไรไม่ได้เลย คนเราก็เหมือนกันครับ ถ้าเราไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของรัฐ เราก็ไม่สามารถเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ได้ เพราะฉะนั้นการเชื่อฟังกฎหมาย การทำหน้าที่ต่อรัฐ มันจึงไม่ใช่เรื่องของการถูกบังคับเลย แต่เป็นการทำตามธรรมชาติของตัวเองต่างหาก พอเราฟังแนวคิดของนักปราชญ์มาทั้งหมดแล้วนะครับ เราจะเริ่มเห็นว่ามันมีปมขัดแย้งบางอย่างซ่อนอยู่ ซึ่งอริสโตเติลนี่แหละครับ ที่ชี้ประเด็นนี้ออกมาได้คมคายที่สุด ปัญหานั้นก็คือความขัดแย้งระหว่างการเป็นคนดีกับการเป็นพลเมืองดีครับสองอย่างนี้อาจจะไม่ใช่สิ่งเดียวกันเสมอไปนะ การเป็นคนดีคือการทำตามมโนธรรมสากล แต่การเป็นพลเมืองดีคือการทำตามกฎหมายของรัฐที่ตัวเองอาศัยอยู่คำถามก็คือ แล้วถ้าวันหนึ่งกฎหมายสั่งให้เราทำอะไรที่มันขัดกับมโนธรรมในใจเราล่ะ นี่แหละครับคือบททดสอบที่แท้จริงของพันธะทางการเมืองเลย อริสโตเติลยกตัวอย่างที่ชัดเจนมากครับ เขาบอกว่าลองคิดดู การเป็นพลเมืองดีในระบอบเผด็จการ อาจจะหมายถึงการก้มหน้าเชื่อฟังห้ามตั้งคำถาม แต่การเป็นพลเมืองดีในระบอบประชาธิปไตย อาจจะหมายถึงการต้องคอยตรวจสอบและวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล จะเห็นได้ว่าแค่ระบอบการปกครองเปลี่ยน ความหมายของพลเมืองดีก็เปลี่ยนไปแล้ว แต่มาตรฐานของคนดีตามหลักศีลธรรมล่ะ มันเปลี่ยนตามไปด้วยหรือเปล่า และทั้งหมดที่ว่ามานะครับ ก็วนกลับมาที่คำถามตั้งต้นที่ยังคงท้าทายพวกเราทุกคนอยู่จนถึงทุกวันนี้ ว่าถ้าวันหนึ่ง หน้าที่ในฐานะพลเมือง มันเกิดขัดแย้งกับศีลธรรมในใจของเรา เราควรจะเลือกอะไร คำถามนี้อายุกว่า สองพันห้าร้อย ปีแล้วนะครับ แต่ดูเหมือนว่ามันยังคงสดใหม่ และรอคำตอบจากคนในยุคของเราอยู่เสมอ